ก็พอดีในช่วงที่พันพานมาเนาะพวกข้าพเจ้าได้ไ,ไลคอ่านคอมเมนต์คืนกะมีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหลาลๆทานนะให้ความสนใจแล้วก็ได้สอบถามกันเข้ามาว่าอ่าสาวนี้หันเกิดลูกแล้วบอย่ำไดซิเกิดเป็นเพศยังหลายๆคำถามนะที่ว่าเพิ่นได้ถามกันเข้ามาแล้วก็พอดีมื้อนี้อ่าพวกเขาก็บ่ได้ออกไปใช้เนาะน้ำมันแพงพี่น้องสิ่ึ้นภูขึ้นดอยก็บ่ไใพี่น้อง พักก็ตอนช่วงนี้เนาะแล้วก็มื่อนี้ก็เลยมาอัดคลิปตอนนี้เนาะอ่าเป็นคลิปอบล็อกเราให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ฟังนํากันเนาะชิไรสดก็เราเคยไล่ซดจักเื่อพี่น้องนะเ่าสร้างกันเลยว่าอ่มาอัดคลิปแบบนี้เนาะอะบล็อกเ,าเราเหลืองเราชีวิตเฮาว่าให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องฟังว่าตอนนี้นี่เป็นจังใดแล้วเนาะนคือสําหรับ เรื่องที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ถามเข้ามาหลายๆหลายเลยนะว่าย่ำไดชี้เกิดเดคือครั้งล่าสุดเนาะที่ว่าเข้าเข้าไปหาทางห้องหมอเนาะห้องหมอเมืองพี่น้องเพิ่นนัดวันที่เด้อสามสิบอ่ะเนาะเป็นวันที่สามสิบเดือนหกก็คือเดือนนี้นี่แหละนะพี่น้องเนาะแต่เขากับหัวมันชิขาดเคลื่อนจากนั่นนในลายหรือว่าหน่อยซ้ำใด เขาเข้าไปอ่าห้องหมอแล้วก็เข้าไปอันนี้นะพี่เนาะอยู่ทั้งทั้งคลินิกได้แล้อก็อยู่ทั้งห้องหมอได้เนาะขาเจ้าอื่นไม่ยังเท่าไหร่พี่เนาะบ้านเท่านี่เอิร์กโกอ่าเนาะคือมันชีมีใบน่อยแบบนี้นะเนาะอ่าถ้ากว่าเป็นทางภาษาไทยตอนนั้นข้าพเจ้าเคยได้ยินอ่าทานหนึ่งนะพ่เนาว่า อันตาซาวกับว่าบนในใจว่าแมนหรือว่าแมนเนาะคือบานเฮ้านี่เอิ่นเอกโก้กันเลยว่าเอื่นตามๆเขาจับไปเนาะเฮ้าไปน้ากันทั้งหมดนี่คือหาเถือเนาะพี่น้องเนาะนี่มีอยู่หาใบหาเถือแล้วก็แต่ละเชือกับชิบูคือกันเนาะคือเรื่องเพศอันนี้พี่น้องสิค่อนข้างบูคือกันแล้วก็กับอันนัดเกิดก็เหมือนกันตาในโก้กับบคือกันชัดเคลื่อนไปเล็กๆหน่อยๆเนาะ คือเหลืองเพจเนี่ยเข้าไปอคังก้อนหันไปคลิน,กน,กน,นิกเนี่ยเขาไปทาอิดนะชิเราไห้ฟังพอนไหมน้องเขาเขาไปทงอิดเนี่อาทางทางันหมอพอนทันวาเนี่ยอันนี้เนี่ผู้ชายในนี้หำม,มันว่าจันชีห้เขาเบิ่งนะ้ำพี่นอนเนาะขออนุญาตนะ้พี่นอนเนาะแล้วก็วอาไปวอามาอีหนึ่งสัมผัสวอาว่าอมีแต่หำชอกหาอันนั้นมันบบเห็นวาจันน้ำพี่นอนเนาะแล้วก็วอาไปวอามากอะ ซิเมนผู้ยิงหูอาจารย์น้องพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่เฮาอย่างแบบมันเครื่องแบบย่างบอลนั่นเนาะอ่าแมนหละคือแบบมันมันยังเป็นอ่าดำแบบนี้นะอ่าก็เลยว่าบ่ฮู้ชัดเจนเพิ่นกับยังบ่ทันคอนเฟิร์มเธอว่าเป็นเพดใดแท้เนาะแล้วก็ครั้งล่าสุดที่เข้าไปนี่ก็คือไปทางอ่าห้องหมออ่าท่านหมอเพิ่นคอนเฟิร์มมาเลยดิอ่าเพิ่นบอกว่าเป็นผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะ คือเดือนนี้มันเดือนนี้ก็ได้อันมันเดินยิราเขาเอินว่าเดินคลองเนะคลองมันเดินคลองเขาก็ได้มัดแค็นมัดอะไรทําไมกะเกียมไยูแล้วมันอะไรเนาะเครื่องคลองช่วนที่ยังเลือดเขาก็ย่อยซื้อมาไว้เนาะพี่น้องคือประเพณีนะตามฮีตามคลองตามความเชื่ออยู่บ้านเฮาเนาะก่อนที่ว่าชิอ่าเกิด เดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งอยู่นในช่วงระวันเนาะก็ทิมีอาการเนี่ยมัดเข่ามัดแข้เนาะห้กับผู้เป็นแม่ฮันแล้วพี่น้องเนาะเป็นฮิดเป็นคลองเข้ากับได้เฮ็ดเป็นเชียร์คอยแล้วก็ใช่ไหมมาซักชิวาว่าได้แล้วพี่เนาะคือมืออื่นเราก็ได้ไปอีกแล้วกะมืออื่นนี่ก็คือเป็นอีกมือหนึ่งที่ว่า ทางท่าน,มนหมอพน,นัดเข้ากับชีเด้เขาไปตามนัดอันแหละกะมืออื่นนี่กะอาร์ชิอืหู้รายละเอียดมันยังเพิ่มขึ้นเติมเนาะว่าเกี่ยวกับอัน,นัดเกิดนี่ชีมีการเลื่อนบ่หรือว่าเปลี่ยนแปลงไปน่าได้เนาะกะมืออือนน่นนี่เข้ากับชีเขาไปอ่าไปไปไปหาท่านหมอพน,นันอีกเท่อนึงบางเธอก็อีกเกิดตามพน,นัด <c oughs> มองเธอก็เกิดก้อนมองเธอก็กายเขาก็ยังบ่โห่เนาะเพราะว่า,อ,าอยู่เดี๋ยวนี้มันไตหมาสุดท้ายแล้วเดี๋ยวนี้ได้อันซ้ำซ้ำสิบแปดอาทิตย์กับมือหนึ่งมือมือนี่กับวันที่เอ,อ่อวันทีน่สิบเก่าสิบเก่าเนาะถ้าหากว่าไล่ตาม,มอ,ตอ,ตอ่าทีหมอนพนัดตัวเก่าหกันก็คือยังเพียงแต่อ่าสิบเอ็ดมือเนาะพี่น้องเนาะกะคือสิเกิดสิคอร์ดเนาะอ่าถ้าหากว่าเป็นไปตามที่ว่าเพิ่นอ่า บอกมาเนาะอ่าเป็นไปตามที่เพิ่นคาดการมานี่เนาะกะสิเหลืออยู่ประมาณ10มื่อ11มื่นนี่แหลนะเนาะช่วงนี้กะเท่ากับอ่าบยักออกไปใช้เพราะเท่าใดแล้วพี่น้องกะอาร์ชิเฮ็ดเป็นคลิปแบบนี้เนาะอ่าอยู่แถวบานแถวเฮือนเท่านี้แหลนะเนาะให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เบิง่งเราก็พูดปฏิหน่องเยออกมากยังได้แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาเนาะพื่อเขาอ่า่าย คิปโตชีเข้าไปซื้อเครื่องซื้อหันซื้อนีมักเกียมป้าไหวหันแหละและ้วกัทางอบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะเอฟซีลายๆทานเพิ่นกะเห็นโอเคเห็นใจแล้วกับยักช่วยนะเพิ่นกัได้สรงเป็นวัตถุพัดใจมาจํานวนหนึ่งลายทานเติบเนาะพี่นอนะ้องเนาะประมาณสีสีหาสีหาทานเนาะพี่น้องเนาะกะคือเป็นผู้ใจบุญที่ว่าเคยห่วม ช่วยเหลือเนาะเป็นผู้ซัพพออยู่เบื้องหลังใน่วงที่ว่าะ้าพเจ้าฮับเฮ็หนาที่เป็นสะพานบุญเนาะหลังจากที่ว่าเท้ามาแล้วเพลินกยน่ยังบดชิมบ,บุปะพววเขา้าเนาะเวลาทีวา,าแบบนี้แหละเพลินกยนัยังเป็นห่วงเป็นใยเลยอะสงเป็นความช่วยเหลือเนะอาะสำหรับเพลินมันอาจทีเป็นสิ่งเล็กๆน่อยเนานะแต่ว่าสำหรับพววเข้านี่มัน่อนขางจะมหาศาลเลยพพ่นะ้องเนาะ ชี้หาทานที่พนซงร่วมกันมากกวคือหมื่นหนึ่งกับอีกหาลอยบาทเนอะพี่น้องเนาะคือเป็นเงินลาวกับห้าแลกได้อยู่ประมาณหาล้านปลายนะตัวนี้ช่วงนี้เงินกิฟต์นี่ยอ้อนค่ะหมื่นหนึ่งกับหาลอยนะฮ้าเหลกเป็นเงินลาวกับได้อยู่หาล้านกว่าๆเนาะคือมันมหาศาลนะพี่น้องนะสำหรับครอบครัวของ พวกเฮาเนาะต้องว่าแบบนี้ลเลยพี่น้องคือมันหลายลายลีนะเนาะกับพกเฮากับบุ้มีอย่างสิตอบแทนนะมีแต่คำขอบอ,อกขอบใจเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนะั่นบรรดาพ่อแม่พี่น้องมดสุ่ผูสูคนเนาะที่ว่าบ่บาเวลาใดกัยังเป็นห่วงเป็นใยพวกเฮานะ่ะคอยอ่าส่งเสริมคอยซัพพอร์ตคอยสนับสนุนพวกเฮามา <พอ S 1> ตล<พ>อดเนาะกับเสอทขอบอกขอบใจหลายเนาะอ่าก<ส>ั โดนเทิร์ฟเนาะที่ว่าน้าเพื่อนเพืออกกล่องเนาะนี่นะโอ้หลายเดือนนะหลายปีเลยหลายเดือนแหงหลายเดือนเนาะเพื่อนเอากล่องบพได้เขาของบพได้นท้ายคลิปเขาเพื่ด้เห็นคลิปเลยซองซองพวกน้องเด็กเพื่อนนะซองนางมันอี้คือแบบโบมีการเคลื่อนไหวเลยอ่าซองยูทูบเนี่ยตอนนี้พวกเขามีหลายคนด้องเนาะอ่า ทั้งซองลักนี่แบบแนก,ก็คือ,อซองดำบาลลาวนี่ละกันซองทีซองเดี๋ยวคือเป็นแาวนี่นี่ชันแนลเลื่อดไปหน่อ,อยนะ,นะนี่ชันแนลแล้วก็ซองทีสามเป็นซองซ้ำห้องที่หากระซางเห็นว่าไม่ไหมเนาะอะตอนนั้นแก่คัดพี่น้องแก่คัดชันแนลตอนนั้นก็เศร้าไปแล้วบาวบไปพี่น้องเมื่อยนะกิน่<ม>าจะได้ ปกติกี่น้องอีไว้ย่งน้องดึงนะไม่าจะน้องลืมเนี่ยไม่าจะว่ไม่ใช่ลืมความจำไม่ดีเพราะว่วาแล้วก็มีแต่นั่นนี่อ้อแล้วก็มีแต่เวลาขอดมา บม่ไดท้ท,าย,ยา,ทายเลยเนาะคืออีว <laughs> ุ่นอีวายทาเป็นอะไรยังทายเลยจับไม่ไดท้ทายเนาะตอนเกิดนี่เพื่นเนาะเพราะว่าตามชีคิดไปเดี๋ยวนี้เนาะคือแบบเฉพาะมือที่ว่าเกิดอนะันน่ะคือชิบุเป็นอันเฮ็ดยังพี่นะ้องเนาะตามตามคิดไปเนะคือชียิบอันใดชิจับอันใดกันยันชิพิดชินั่นอนะันนั้เนาะคงชอโม อ่าซะดวกมาถ่ายคลิปให้กับบรรดาพ่อแม่พีน่น้องเบิ้งพ่ทตาใดเนาะเจ๊ทองเยอะคนนึงมพึ่งท้าย <คน S 1> ได้เป<อ>็นไปบ่ได้เนาะึ่งก็คือคือคือชิอ่าเป็นไปบ่ได้เนาะมีแต่หลังจากที่ว่าเกิดหรือว่าคอลอดแล้วแล้วก็จึงสิมาอัปเดตให้กับบรรดาพ,พ,พอ่อแม่พี่น้งนองอ่าได้ฮู้ตติมคนหนึงเนาะว่าอ่าเวลาที่ว่าเกิดมาแท้ๆนี่เพศนี่สิเป็นเพศใดกันแท้เนาะตอนนี้ก็เพราาะว่แน่เฮาก็อ่าเฮาเฮาก็ยังบ่ทันอ่า มั่นใจเพราะบันไดเธอเพราะว่าเท่าที่ฟังหลายๆคนเว้าขนาดแบบตอนไปไอโกนี่กะเป็นเพศหนึ่งแต่ว่าหลังจากที่ว่าเกิดมาเป็นอีกเพศหนึ่งกับมีเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เขากันรุ่นอยู่งรุ่นอยู่แล้วก็บุตรเลยเนาะเขณะว่าตามใจพวกเขาแท้ๆก็คืออยักษ์ใหญ่เพศหญิงขนาดเนาะพี่น้องเนาะทั้งสองคนล้มกันกับพอดีตรงกันว่ายักษ์ใหญเพศหญิงกันพี่น้อง <laughs> แล้วก็บวกเกินบนานเกินรอเดือนนี้แหละอีกคนอีจอเจะมือนันบถอยรังปลายมือเห็นไหมนะนแล้ว <laughs> <laughs> มีอย่างละทนะ <laughs> <ะ> <laughs> นะี่นะกะชิบประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะกะคลิปนี้กะชิบุ้มีอย่างไรกะต้องขอขอบอกขอบใจเนาะน้ำทางอ่า ผู <ion up>. ้ใหญ่เนาะหลายๆทานที่ว่าคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนคอยซัพพอร์ตพวกเขามาโดยตลอดเนาะโดยเฉพาะก็คือวัตถุวัตใจที่ว่าทานได้ส่งมาให้เฮาครั้งล่าสุดเนี่ยน้องก็ต้องขอขอบอกขอบใจลายๆเนาะขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องมัดสุขสุคนเนาะมีแต่สุขภาพที่แข็งแรงพลานาไม่สมบูรณ์เนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการเนาะวาลล่ากก็ลินเริ่มพันกันแล้วพี่น้องไม่ได้ว่าวดเนาะ ไปสังไว้เนาะกสําหรับคลิปนี拜拜้ก็สิ่มีหยังหยเาะอ่ะบ๊ายบายสบสบายดี